เดือนแห่งความรัก ดวงความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับและนี่คือการดูดวงประจำราศีนะครับในเดือนแห่งความรักนี้นะครับว่าความรักของเรานะจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับรวมไปถึงคนมีคู่ด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนแห่งความรักนี้ราศีพฤษภเรามาดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะครับโสดสนิทดูซิว่าในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างเดือนแห่งความรักด้วยเนาะดูซิอดีตเป็นอย่างไรอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจนะปรับความรู้สึก การสร้างกำลังใจในตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับมันมีเรื่องของความกังวลเหมือนกันว่า เราจะทำอะไรยังไงให้ความรักของเราเนี่ยดีขึ้นนะในเรื่องของการปรับใจแล้วก็เตรียมตัวในเรื่องของการมีความสุขในเรื่องของความรักที่เราเริ่มที่จะหาช่องทางนะมากขึ้นในเรื่องของ ออกไปตรงนั้นตรงเรื่องนี้ดี ว่าจะทำยังไงให้ความรักของเราเนี่ยมันรู้สึกดีมากขึ้นรู้สึกมีความสุขยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้บ้างนะเป็นความที่เรา ตกผลึกนะในเรื่องความรักมากขึ้นกว่าเดิม ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการค้นหาความรู้สึกค้นหาจิตใจตัวเรานะแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของความรักเหมือนกันนะมันเป็นในเรื่องของการที่เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นมากกว่าในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็หาความสุขที่เราสามารถทำได้นะครับอนาคตล่ะ ไพ่คือว่าความกังวลนะมันก็มีบ้างนะในอนาคตเพราะว่า สิ่งที่เราค้นหามันก็ไม่ได้แบบได้แบบเต็มร้อยบางอย่างมันก็มีถึงความรู้สึกมีถึงจิตใจความคิดนะบางทีมันก็มีความกังวลบ้างเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อหาความเป็นไปได้นะในเรื่องของความรักค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องไปคิดอย่าคิดมากจนเกินเหตุแล้วกันนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของคนโสดสนิทเนี่ยในช่วงนี้นะจะมีคนเข้ามาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นว่ายังอยู่กับตัวเองนะคือในเรื่องของคนที่เข้ามามันยังไม่ได้เห็นชัดเจนนะไพ่ขึ้นว่ามันเหมือนเรามาตกผลึกมาอยู่กับตัวของเรามากกว่าที่จะได้รับรักเลยทันทีนะเราจะทำอย่างไรได้บ้างให้ใจเราดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าให้พยายามต่อทำต่อนะในเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของการที่เราเรียนรู้นะกับคนหลายๆทางหลายๆแบบแล้วก็เรียนรู้จากอดีตที่เราเคยเจอความรักแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้และเราทำความเข้าใจในสิ่งที่เป็นและมีความสุขในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับทำให้เราไม่คาดหวังจนเกินเหตุแล้วก็ให้เรามีความสุขในปัจจุบันนะไม่ต้องไปกังวลแล้วก็ทำให้จิตใจของตัวเราเนี่ยมันตกลงไปมันก็ไม่ทำอะไรให้มันดียิ่งขึ้น สู้แบบเราเปลี่ยนแปลงตัวเองนะแล้วก็ ทำจิตใจให้ดีๆว่ากว่าเดิมบางอย่างมันก็อาจจะมาจากจิตใจของเรานี่แหละนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักคนโสดสนิทเนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับพญานาคเหมือนกันนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หากใครเนี่ยมีความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคก็สามารถจะขอพรในเรื่องของความรักให้มีความสมหวังที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ท่านบอกว่าให้เราเนี่ยตั้งจิตตั้งใจให้มีความมั่นคงทำจิตใจให้นิ่งสวดมนต์ยิ่งดีนะนั่งสมาธิได้ก็ยิ่งดีมากๆเพื่อจะทำให้จิตใจมีความสงบนะมีความ ไม่มีความฟุ้งซ่านแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะเมื่อเราตั้งใจและอธิษฐานอย่างแท้จริงเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้รับ พลังงานจากท่านแล้วก็ได้รับความสมหวังด้วยเมื่อเราไปขอพรนะกับองค์พญานาคแต่แล้วเนี่ยต้องมีความคิดที่ จิตนิ่งๆนะครับหากจิตใจตัวเรามันคิดนู่นคิดลบมีความศรัทธาไม่เต็มร้อยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ผลแบบเต็มที่เท่าไหร่ดังนั้นแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลด้วยนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะในเรื่องของใจนั่นแหละในเรื่องความรักโอกาสมันมีเข้ามาแหละแต่ว่าเราต้องเตรียมใจของตัวเราให้ดีเอาไว้ก่อนเพราะว่าในเรื่องของใจในเรื่องของความรู้สึกบางอย่างเนี่ยมันก็ อยู่ที่ตัวเรานะอยู่ที่ตัวเราถ้าหากใจเราพร้อมในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะสำเร็จหรือเป็นไปตามที่เราคิดได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนโสดสนิทในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะพักใจสร้างกำลังใจและมี ความคิดที่ชัดเจนนะแล้วก็มีจิตใจที่ไม่ เป็นลบโดยจนเกินไปนะต้องมีพลังบวกบ้างพลังใจบ้างเพื่อจะให้เรามีชีวิตที่ดีมากขึ้นแล้วก็ความรักก็จะดีตามความคิดของตัวเราด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับในเรื่องของความรักของคนโสดสนิทในช่วงนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของ คนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะคนที่คนถูกบอกเลิกบอกลานี่เป็นอย่างไรกันบ้างดูซิ ปั๊บ สำหรับอดีตนะของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของใจที่มันถูกเหมือนแบบแหวกอกอ่ะมันหมายถึงว่าถูกทำร้ายจิตใจค่อนข้างเยอะแต่เราต้องสู้และก็ต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ในเรื่องของความรู้สึกที่มันบังเกิดขึ้นและทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมันอาจจะคิดเยอะคิดมากแล้วก็ฟุ้งซ่านนะแต่มันก็ยัง เหมือนแบบภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองต้องให้เราเนี่ยรู้สึก ให้คนอื่นมองให้เราสามารถทำใจได้แล้วแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังทำใจไม่ได้ขนาดนั้นแต่เหมือนทำใจสู้รับในสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าแล้วก็ให้มันเป็นไปแล้วให้มันผ่านไปให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใจของแต่ละบุคคลด้วยว่าเราจะ ผ่านจุดนี้ไปอย่างไรแล้วก็สร้างความเข้มแข็งจิตใจตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นไปอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราปรับใจและเพียบพร้อมนะและเมื่อเราตัดสินใจเดินหน้าต่อเรื่องความรักมันก็จะค่อยเป็นค่อยไปได้โดยเช่นกันนะครับแล้วมาดูดีกว่าว่าสำหรับคนที่ เลิกลาเราไปแล้วเขาจะกลับมาไหมดูซิ เขาจะกลับมาหรือเปล่าไพ่ขึ้นว่ามันเหมือนแบบคือมันได้แค่ คนที่มารู้จักกันนะแล้วก็มาคุยได้แต่ถ้าหากไปแบบเป็นคู่เลยหรือว่ากลับมาคบกันเลยค่อนข้างยากแต่ว่าสามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้นะเป็นพี่เป็นน้องได้แต่มันขึ้นอยู่กับเวลานี่ไปคือว่ามันเหมือนเป็นรอในอนาคตดีกว่าที่จะค่อยกลับมารู้จักกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้เราพักใจแล้วเราเดินหน้าต่อก้าวต่อในเรื่องของความรักที่เราสามารถทำได้จะดีกว่านะครับดูซิว่าและในเรื่องของความรักใหม่ล่ะความรักใหม่มีไหม ความรักใหม่ก็จะมีโอกาสที่จะเข้ามาเมื่อใจเราพร้อมนี่ไพ่คือว่าความกล้าหาญหมายถึงว่าเมื่อใจเราพร้อมเนี่ยความรักใหม่มีมาแน่นอนเรื่องมหัศจรรย์คือคนมาใหม่คนทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็มันเหมือนมาถูกเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไปก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเหมือนกันในเรื่องของความรักที่มัน มีมาในอนาคตแต่ตอนนี้เราทำใจให้พร้อมก่อนทำใจให้ดียิ่งขึ้นก่อนที่เพื่อที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องของความรักในอนาคตนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องความรักก็ไม่ต้องไปกังวลใจนะครับเมื่อใจเราพร้อมก็ไม่ได้ยากอะไรในเรื่องของการที่จะได้รับความรักได้รับสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูซิว่า เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะบอกอะไรกับเราบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรตินี่อาจจะหมายถึงในเรื่องของการอยู่ความเป็นจริงนะแล้วก็ท่านคอยให้ พลังงานที่ดีกับเราแล้วก็ได้รับความสำเร็จในเรื่องความรักได้แต่ตอนนี้เราต้องทำใจตัวเราให้ดีก่อนไพ่ขึ้นเป็นหนาวๆร้อนเนี่ยหมายถึงจิตใจที่มัน ไม่ค่อยอยู่กับร่องรอยเพราะว่ามีความทุกข์มีความกังวลใจอยู่นะครับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ท่านคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเมื่อเราตัดสินใจแล้วก็ทำใจได้เนี่ยในเรื่องของการที่เราจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของพลังงานก็จะมีมาด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยให้เราประคองใจให้เรียบร้อยและเมื่อทุกอย่างมันพร้อมเนี่ยความสมหวังในเรื่องความรักก็จะมีเข้ามานะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของการที่เราปรับใจแล้วก็รู้จักหัวใจตัวเองเอาไว้ก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากเรากับเราเนี่ยในอดีตไม่สำคัญขึ้นอยู่ว่าเรารู้สึกอย่างไรเรามีความสุขแบบไหนเราชอบความรักแบบใดมันก็จะได้ตามที่เราคิดตามที่เรารู้จักตัวเองเท่านั้นนะครับแล้วเนี่ยเมื่อเราเข้าใจตัวเองเราจะมีความสุขแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้ด้วยเช่นกันนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในห้องช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะโอกาสในเรื่องของความรักใหม่ก็มีแต่เพียงว่าตอนนี้ต้องพักใจให้ดีและความรักที่ดีก็จะกลับหวนมาหาเรานะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในช่วงนี้นะเป็นอย่างไรกันบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นดูซิขึ้นอะไรตัวเจ้าชะตาตัวเรานะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของใจความรู้สึกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังเกิดขึ้นกับตัวเราและให้เรารู้สึกดีมากขึ้นแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเข้าหานะไพ่ขึ้นเป็นแบบเราพยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะทำความเข้าใจพยายามที่จะสร้างอะไรหลายอย่างให้มันเกิดความชัดเจนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวเขาเองเขามีความทุกข์เยอะเหมือนกันแล้วก็มันเป็นในเรื่องของการปรับใจปรับความคิดปรับมุมมองหลายอย่างที่เราต้องพยายามเข้าใจเขาในอีกมุมนึงด้วยนะครับในเรื่องของการเข้าหาการรู้จักการทำให้มันบังเกิดขึ้นในผลต่างๆที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจในความเป็นตัวเขาดังนั้นมันก็ต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงเหมือนกันนะครับแล้วเขาละคิดอะไรกับเรานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความทุกข์นะความทุกข์ที่เป็นส่วนตัวเขาแล้วก็เขาบอกว่า คือไพ่บอกว่าในเรื่องของสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยไพ่คิดว่าเวลาเขาอยากให้เรารอเวลาเขาสักหน่อยนะในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขาคิดเนี่ยบางอย่างมาเขาก็ชอบเรานะมีโอกาสที่เขาก็อยากที่จะดำเนินหรือสร้างความรักกับเราแต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาในสิ่งที่มันควรจะเป็นมากกว่าเขาอยากที่จะทำใจให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้แต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะมีความสุขแต่มันยังเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างดูสิ ให้ขึ้นว่ามันเป็น1คือเรื่องของความรู้สึกของเขานะ2คือเรื่องของนิสัยเขาด้วยที่เราต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำความเข้าใจกับตัวเขาเรื่อยๆนะครับแล้วเมื่อมันเป็นโมเมนต์ที่มันอยู่ด้วยกันโมเมนต์ที่เราสร้างความสัมพันธ์หลายๆอย่างร่วมกันเนี่ยมันจะค่อยๆเติมเต็มซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆแล้วเรื่องความทุกข์ของเขาเนี่ยมันจะค่อยๆคลายไปเองในทีเล็กทีน้อยในแต่ละวันในแต่ละสิ่งที่เราทำร่วมกันมาดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรขนาดนั้นในส่วนที่เขาเป็นในเรื่องความไม่ชัดเจนมันจะค่อยๆชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนที่เราพอทำได้ก็ไม่ต้องไปกังวลใจจนเกินไปแล้วก็ไม่ต้องไปเร่งรีบนะยิ่งเร่งรีบเนี่ยมันทำให้ความรักมันบีบคั้นและมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องดีเลยแหละนะครับเราดูซิว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะบอกอะไรกับเรานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความพยายามนะการที่เราจะทำความรักให้มันสำเร็จมากขึ้นเนี่ยตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกว่ามันยังเอาแน่นอนไม่ได้เราอย่าเพิ่งไปเร่งรีบจนเกินไปแล้วก็ทำใจให้มั่นคงเข้าไว้ความพยายามของเราเนี่ยมันจะสำเร็จในวันหนึ่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อจิตใจตัวเราตกเนี่ยมันทำให้มันเหมือนพลังงานที่มันลบๆเนี่ยมันจะไปสู่คนที่เราคุยด้วยแล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดกับเราไปอีกทางด้วยไม่ฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ความรักมันไปแบบ ในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดการกระทำมันเกิดอารมณ์มันเกิดความรู้สึกมันเกิดความบีบคั้นนะเรื่องความรักมันก็จะแย่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมดังนั้นแล้วเนี่ยให้เราทำใจสบายๆแล้วก็ให้โอกาสให้พื้นที่และปรับทำความเข้าใจให้ดีมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไพ่ขึ้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรดังนั้นในช่วงนี้ให้เราทำบุญนะแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยแล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเขาด้วยชวนเขาไปทำบุญเพื่อจะส่งเสริม บุญซึ่งกันและกันส่งเสริม ดวงซึ่งกันและกันและมันจะส่งเสริมความรักไปอีกในทิศทางด้วยเช่นกันครับอ่ะโอเคดูสิไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันก็ เราไปแก้อะไรมากไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องของจิตใจดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องให้โอกาสให้พื้นที่ให้เวลานะกับคนที่เราคุยให้เขาได้ทำใจตัวเองให้เขาได้รู้สึกดีมากขึ้นเรื่อยๆในสิ่งที่มันเกิดจากการกระทำของตัวเราและส่วนตัวของเขาให้เขาจัดการในสิ่งที่เขาเป็นเองนะแล้วไม่สามารถไปทำอะไรได้เยอะจนเกินไปนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งไปเร่งรีบรีบร้อนจนเกินไปในเรื่องของความรักไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดในเรื่องของความทุกข์ร้อนใจจนเกินเหตุนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างคนมีคู่ในช่วงนี้เป็นอย่างไรดูซิเจ้าชะตาเป็นอย่างไร ตัวเราไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการใช้ความคิดนะแล้วก็การปรับเปลี่ยนจิตใจนั่นมันหมายถึงว่าการที่เราปรับในเรื่องของใจตัวเราปรับการกระทำจากสิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยากให้คู่ของเรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะครับคู่ของเราเนี่ยเขาก็คิดที่จะ พยายามที่จะเข้าใจเราเหมือนกันนะมันหมายถึงว่าต่างฝ่ายต่างเข้าใจแต่มันก็ไม่เชิงที่จะพูดคุยกันขนาดนั้นมันต่างฝ่ายต่างคิดต่างฝ่ายต่างวางแผนต่างฝ่ายต่างทำให้ซึ่งกันและกันแต่มันเป็นดวงความหมายของความว่ารักเนี่ยมันคนละแบบนะอันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เราซิว่าอดีตมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันเกิดในเรื่องของการที่มันได้รับโอกาสบางอย่างที่มันอาจจะไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันหรือว่าไปพบเจอหรือการสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันมันทำให้มันเกิดการแตกแขนงความคิดการแตกแขนงในเรื่องของการจะสร้างครอบครัวการที่จะทำให้ครอบครัวนั้นมันไปได้ไกลยิ่งขึ้นกว่าเดิมการวางแผนอะไรหลายอย่างมันค่อนข้างมากมันมีความคิดที่มันบรรเจิดค่อนข้างเยอะร่วมกันนะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันก็เลยทำให้มันไอ้ที่สิ่งที่มันต่อยอดเนี่ยมันทำให้ต่างฝ่ายต่างอยากที่จะทำสิ่งโน้นทำสิ่งนี้ทำหลายอย่างแรกๆมันก็อาจจะดีมากๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความตื่นเต้นเป็นความสุขเป็นการสร้างซึ่งกันและกันและมันทำให้ความรักมันแบบเอ้ยมันสร้างหลายอย่างเรื่องมีความสุขดีในช่วงแรกอะอนาคตดีไหม อนาคตมันก็ดีแต่ว่ามันก็ต้องดูถึงความต้องการด้วยบางทีมันอะไรที่มันโอเวอร์โหลดจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ รู้สึกเบื่อรู้สึกแบบเอ้ยมันเยอะเกินไปมันอยากที่จะมีพื้นที่บางอย่างมีพื้นที่ที่จะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปเอาชนะไม่ต้องไปอะไรมากมายบางทีชีวิตบางครั้งมันก็แทบไม่ต้องการอะไรมากนักเมื่ออะไรหลายอย่างมันทำได้หมดแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมี balance ตรงกลางด้วยอันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับแล้วทำยังไงได้บ้าง ไพ่คือว่ามันอยู่ที่การจัดสรรของคู่แล้วนะไพ่คือมันจัดสรรได้เพราะว่าจริงๆแล้วว่าต่างฝ่ายต่างก็มันมีความรักซึ่งกันและกันแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะหาตรงกลางกึ่งกลางกันอย่างไรมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเอง สิ่งสำคัญคือก็ต้องลดอัตราซึ่งกันและกันนะบางทีมันมีความต้องการของซึ่งกันและกันเนี่ยบางทีมันเป็นอัตราของเราของเขานะเมื่อมันหาตรงกลางได้มันถึงจะลดอัตรากันลงมาแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันในทิศทางที่มันเป็นความสุขที่มันมีร่วมกันได้นะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันอยู่ที่ความใส่ใจถึงความรู้สึกเล็กๆน้อยๆถึงเขาถึงเราและเมื่อมันคุยกันมันเข้าใจกันทุกอย่างมันก็จะดีมากขึ้นกว่าเดิมเป็นการเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของความรักก็แล้วกันนะครับในเรื่องความรักเนี่ยมันก็ยังมีทางที่มันจะแก้ไปได้นะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันไม่มีหนทางเลยมันเป็นไปไม่ได้เลยก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคู่ของเราเนี่ย จะบอกอะไรกับเราบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพญานาคนะไพ่ขึ้นเป็นชัดเจนมากถ้าดูจากตามเนื้อไพ่มาไพ่ขึ้นว่าเทพเทวาหรือพญานาคเนี่ยพยายามที่จะให้พลังงานที่ดีนะแล้วก็ มันมีความเป็นไปได้นะที่คุณอาจจะเคยเกิดมาในภพของพญานาคหรือภพในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาและได้รับพลังงานเรื่องของคู่ที่มามันเป็นคู่ของแห่งการที่เราทำบุญร่วมกันดังนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะต้องไปทำบุญส่งเสริมดวงของคู่ของเราเนี่ยให้ดีมากขึ้นเสริมมากขึ้นหรือว่าจะเสริมในเรื่องธุรกิจคู่ของเราก็ได้มันได้ทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งสำคัญคือในช่วงนี้ก็ให้เราเนี่ยทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งคู่ให้กันเป็นคู่เลยนะ มันจะทำให้ในเรื่องของร้ายเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของความไม่เข้าใจเรื่องของความใจร้อนมันจะลดน้อยถอยลงไปนะครับอย่างน้อยๆมันก็เป็นพลังงานที่ดีและสร้างความสุขร่วมกันดังนั้นแล้วเนี่ยเราส่งเสริมบุญเราทำบุญเอาไว้ก่อนนะสะสมเอาไว้เวลาเกิดปัญหาเวลาเกิดอะไรที่ไม่ดีกับตัวเราจะมีสิ่งเหล่านี้คอย ช่วยเหลือแล้วก็ทำให้ไม่เกิดปัญหาที่มากขึ้นนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่คือเตือนว่าจริงๆแล้วก็อยู่ตามเหตุผลนั่นแหละว่าปัญหาเกิดแล้วก็แก้ให้เรียบร้อยในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นและมันจะทำให้ ปัญหามันจะลดน้อยถอยลงไปนั่นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนมีคู่ในห้องชุดนี้อยู่ที่ 80% นะคือคู่เนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาที่มันหนักแต่ว่าเป็นปัญหาที่เล็กๆน้อยๆแต่ก็ต้องระวังอย่าปล่อยปละละเลยก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ